สวัสดีครับนะนะวันนี้พามาลุยหมายนาน้ำท่วมเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆครับนะนะนาน้ำท่วมตอนนี้เยอะแยะมากมายเลยครับ มากับคัน Revenger วี สาม นะครับ ประกบด้วยรอก DCAST นะครับของค่าย SEASIR สีเทาตัดสีชมพูนะครับรอบเจ็ดนี่ มีเสียงมีไฟนะครับตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวดูผลงานท้ายคลิปครับ เรียบร้อยครับนะนะ Sonic X Sonic X ทำงานครับ ตึงอีกแล้วครับนะนะ หมายนาน้ำท่วมนี่มีแต่ไซส์ตึงๆนะครับ โคตรใหญ่ เหยื่อ Sonic X นะครับดูปลาช่อนครับนะนะ Sonic X ของนาแจ็กกี้นะครับ นี่คุยได้ยันรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะครับ น่าจะมีสองโลนะครับเนี่ยตัวนี้